สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Line Rangers อีกเช่นเคยนะครับ แล้วในวันนี้เนี่ยคือหลังจากที่ผมได้ทำการใบ้โคลาโบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่ผมใบ้ไปว่าเป็นสีฟ้า แล้วตอนนี้เพจทางการเนี่ยได้ทำการโพสต์รูปตัวละครที่จะมาในรอบหน้านะผมนั่นคือเดือนกุมภาพันธ์นี้นี่เอง คือเป็นเงาของ ห้า ตัวละครที่จะมาในเดือนหน้านะ ซึ่งผมบอกเลยว่าโคลาโบเนี่ยทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าน่าจะเป็นโคลาโบอะไร เพราะว่าเห็นไอ้เงาตัวเนี้ย <laughs> ก็รู้เลยนะว่าเป็นริโมรุอย่างแน่นอนนะผมซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะทำการทายกันนะผมว่าไอ้เหล่าห้าตัวที่มันเป็นเงาดำๆเนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะผมท่านผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะผมว่าคิดเห็นว่ามันเป็นตัวอะไรพิมพ์มานะผมแล้วก็เราตอนจบคลิปเนี่ยเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเรากับท่านผู้ชมเนี่ยเอ้ยผมกับท่านผู้ชมเนี่ยความคิดเห็นตรงกันหรือเปล่านะมีแบบมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันหรือเปล่านะโอเคซึ่งในวันนี้เนี่ยผมอยู่กับคุณเบลนะครับซึ่งคุณเบลจะมาช่วยผมวิเคราะห์เหล่าเงาห้าตัวนี้นะผม
สวัสดีครับ
อ่านะครับผมซึ่งวันนี้ผมบอกเลยว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญด้านริมูรุ <laughs> คือผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าผมกับคุณเบลเนี่ยก็ได้ทำการ คือต้องบอกก่อนว่าผมเคยดูมาแล้วอ่ะดูทั้งภาคหนึ่งและก็ภาคสองใช่ไหมคุณเบลพวกเราเคยดูมาแล้วใช่ไหม
ใช่ ดูเป็นล้านรอบแล้ว
อ่านะครับ <laughs> ก็คือดูดูแล้วดูอีกครับผมแล้ววันนี้เนี่ยมันกลับมาอีกหนึ่งครั้งนะผมซึ่งผมก็ต้องบอกเลยนะว่าไอ้รูปที่เพจทางการได้ทำการโพสต์มาเนี่ยก็เป็นรูปที่ผมบอกเลยว่าอ่ามีตัวที่ค่อนข้างที่จะดูง่ายแล้วก็ดูยากใช่ไหมคือมัน
ใช
มันก็มีมีมีดูดูง่ายๆยากๆอยู่เหมือนกันนะผมมาซึ่งผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าโคลาโบสลามเนี่ยได้ทำการ
่
X กับ Line Ranger มาแล้วหนึ่งครั้งนะผมซึ่งรอบนี้ก็จะเป็นรอบที่สองที่กลับมา X กันอีกหนึ่งรอบนะผมซึ่งรอบแรกเนี่ยได้มีตัวทางด้านของชีออนมาแล้วนะผมแล้วก็มีลิมแล้วก็เฮโซแล้วก็กับเบนิมารุนะผมแล้วก็มีทางด้านของสลามร่างแรกนะผมคือเป็นร่างที่แบบยังไม่ได้แบบเออเขาเรียกว่าไงยังไม่ได้กลายร่างเป็นคนใช่ไหมคุณเบลคือ
ใช่
คือเป็นแค่ร่างสลามกีกี้อยู่นะครับก็คือมาละคือเป็นทางด้านของห้าตัวนี้นะผมซึ่งเอ่อชิออนเนี่ยเป็นตัวของแจกฟรีนะผมมาแล้วในวันนี้เนี่ยเราจะมาวิเคราะห์กันนะผมว่าห้าเงาตัวที่มาในวันนี้จะมีตัวอะไรกันบ้างนะผมมาเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยดีกว่านะผมทางซ้ายบนคุณเบลคิดว่าเป็นตัวอะไรนะผมคือมันรูปร่างเนี่ยเป็นผู้หญิงอืม
ลูกรักเขา ชูนะ
ไอ้คุณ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 แบบคุณมั่นใจแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์เหรออันนี้คือแบบมันเป็นเงานะคือแบบคุณมั่นใจเลยเหรอ
เขาเห็นเขาน้อง แล้วก็ลักษณะผมอ่ะ มันเป็นแบบคนเดียวที่นัดมัดผมแบบนี้ไง
อ่าเป็นแบบเออผมอ่าเขาเขาเขาก็เห็นเขานะมันมีเขาออกมานะผมซึ่งผมก็บอกเลยว่ามีความเป็นไปได้นะถึงแบบเอาไว้สักแปดสิบเปอร์เซ็นต์ละกันเอาไว้ยี่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเอาไว้ให้เชื้อโรคเชื้อโรคมันแบบเชื้อโรคมันเดินเล่นนะผมเผื่อแบบน้ำยาเราไม่ดีพอไม่ใช่นะผม <laughs> เราไม่ใช่น้ำยาล้างจาน โอเคครับผมมาอีกตัวหนึ่งเนี่ย ซึ่งผมบอกเลยว่า ตัวนี้เนี่ยถือดาบด้วยไง แล้วคือแบบเออทรงผมของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะดูแบบแปลกตานะ คุณเบลคิดว่าจะเป็นตัวอะไรฮะตัวนี้
ฮินาตะจากเรื่องนารูโตะแน่เลย
ไม่ใช่แล้วฮะ <laughs> อันนี้มันเรื่องสลามคุณเบลใจเย็นๆนะครับผม
มันชื่อฮินาตะเหมือนกันไง
อ๋อฮินาตะนะครับผมฮินาตะเนี่ยรู้สึกว่าในเนื้อเรื่องจะเป็นตัวที่แบบเออยังยังไม่มีบทบาทสักเท่าไหร่นะครับ คือแบบโผล่มาประมาณสิบนาทีสิบนาทีไม่ถึงด้วยนะแล้วก็ไปนะโอเคซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะใช่นะผมหลังจากที่ผมแบบเออได้วิเคราะห์ดูแล้วนะผมซึ่งมาถึงตัวตรงกลางนะผมที่จับมือกับบาวไฟ <laughs> อันนี้อันนี้คือแบบผมไม่ต้องถามคุณเบลผมก็ผมก็ว่าทุกคนก็น่าจะรู้ว่ามันคือตัวอะไรนะผม มันก็คือเอ่อริมูรุของเรานั่นเองนะเป็นร่างคนนั่นเองมายืมจับมือกับบาวไฟอยู่นะครับซึ่งน่าจะเป็นร่างที่แบบใส่ costume แบบปกติใช่ไหมคุณเบลเป็นชุดที่แบบเอ่ออยู่ในเนื้อเรื่องอะแบบหลายๆตอนนะครับผม
ใช่
มาผมแล้วอีกตัวหนึ่งทางขวามือของบาวไฟ คุณเบลคิดว่าเป็นตัวอะไรฮะมีผ้าคลุมด้วยตัวนี้
อืมมังกรข้างเวลโดล่า
อ่า <laughs> เฮ้ย
แค่เห็นเงาอ่ะเขาก็เห็นผมสีเหลืองลอยเข้ามาในตา
<laughs> เฮ้ยคุณเบลคือแบบคุณมั่นใจเกินไปหรือเปล่านี่เป็นแค่เงานะคือแบบคุณเดาได้ถูกขนาดนี้เลยเหรอ
คนมั่นใจ
อ่าซึ่งในเนื้อเรื่องเนี่ยจากที่ผมดูมาเนี่ยผมก็ว่าตัวที่ใส่ผ้าคลุมเนี่ยมันมีแค่ไม่กี่ตัวนะครับแล้วผมก็คิดเห็นนะว่าอาจจะเป็นเวลโดล่าเหมือนกันนะผมเอาไป เก้าสิบแปดจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะผมเอาไว้ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอาไว้ให้แบบให้ให้ให้แบคทีเรียมันเดินเล่นนะผม <laughs> อ่ะนะคืออันนี้ก็ค่อนข้างที่จะดูง่ายนะผมไอเวลโดล่าเนี่ยแล้วตัวทางขวาสุดเนี่ยผมบอกเลยว่าส่วนตัวผมเนี่ยยังมองไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่นะมันดูค่อนข้างที่จะยากนะคือคุณเบลคิดว่าเป็นตัวอะไรฮะ
เขาว่าคือเดียโบร
อ่าเดียโบเดียโบนี่คือแบบพูดแบบเออสรรพคุณของมันหน่อยได้ไหมคือมันมันโผล่มาตอนไหนเป็นตัวอะไรอย่างเงี้ยครับผมลักษณะหน้าตา
อืมเขาก็พูดไม่ถูกละว่ามันน่าจะโผล่มาตอนที่เกิดสงครามไอ้เนี่ยอะไรนะกับออกรอด
สงครามกับออกลอด
ใช่ป่าวะ
อันนั้นมันภาคแรกแล้วคุณเบล
ใช่ป่าวะ
ไม่ใช่
เขาไม่รู้ว่าเขาจำไม่ได้ที่ที่ที่ว่ามันไปไออะไรว่าอะไรอะ
ที่ ที่ว่าริมูรุจะกลายร่างเป็นในนี่
ไออ๋อตอนตอนตอนที่จะขึ้นเป็นจอมมาร
อ่าแล้วริมูรุเนี่ยก็ได้ทำการ
ใช่ตอนที่จะขึ้นเป็นจอมมารแล้วแล้วแล้วพอทีนี้มันก็จะให้มาช่วยหาไอ้มนุษย์ที่มันเหลือรอดใช่ไหม
อ่า
มันก็เลยแยกเดียโบรมา
อ่านะครับผมก็ตามนั้นนะผมซึ่งลักษณะหน้าตาเนี่ยคือผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นแบบเป็นตัวที่ผมอยากได้สุดๆในเรื่องนี้เลยก็ว่าได้นะถ้ามันมาจริงๆเนี่ยคือมันจะมีจะงอยผมนิดนึงใช่ไหมคุณเบล
อ่าเป็นสีแดง
ใช่ มันจะมีจะงอยจะงอยผมนิดนึงนะผมเป็นสีแดงซึ่งผมบอกเลยว่าโคตรหล่อบาดตาบาดใจของผมถ้าผมแบบ
มีขึ้นมา
เอ้ยคือไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะเป็นตัวแจกฟรีหรือว่าอะไรแต่ผมว่าน่าจะไม่ใช่ตัวแจกฟรีนะผมมาซึ่งอย่างต่อมานะผมเราได้ทำการเดาไว้หมดแล้วนะผมว่าตัวอะไรเป็นตัวอะไรบ้างนะผมซึ่งตัวแรกที่เราเดากันไว้นะผมนั่นก็คือตัวแรกชูนะนะผมตัวต่อมาคือฮินาตะส่วนตัวตรงกลางเนี่ยก็ริโมรุอย่างแน่นอนนะผมแล้วก็ตัวที่ใส่ผ้าคลุมอยู่เนี่ยคือเวลโดล่าแล้วก็ตัวที่มีเอ่อเงาเนี่ยมันเหมือนปีกแมลงสาบนะผมก็คือเดียโบนะผมที่เราเดากันเอาไว้นะผมมาซึ่งต่อมาที่เราจะทำการคาดคะเนกันอย่างต่อมานะผมนั่นก็คือว่าตัวไหนเป็นตัวแจกฟรีฮะคุณเบลคิดว่าตัวไหนเป็นตัวแจกฟรีในตอนนี้ที่มาห้าตัวละครนี้นะครับผม
เขาว่าเป็นชูนะแต่เขารักชูนะมากเลยอ่ะฮินาตะมันมาน้อยกว่าชูนะแต่ว่ายังไงเขาก็คิดว่าแบบบทบาทความสำคัญอะ ฮินาตะมันมาก่อนอะเขาก็เลยคิดว่าชูนะน่าจะเป็นตัวแจกฟรีแน่เลยอะ
อ่าผม
เนี่ย
อ่าผมผมคิดว่า ตัวคุณเบลคุณเบลชอบฮินาอะไรนะชูนะชูนะเนี่ย
ชูนะมากกว่า
ถ้า ถ้ามันเป็นตัวแจกฟรีคุณเบลก็ถือว่าได้เลยไงก็คือแบบเราเราเราได้ตัวที่เราชอบโดยที่ไม่ต้องสุ่มหาก็คือมันก็ดีไหมอะคุณเบลมันก็ดีนะ
มันดีอะแต่ว่าถ้ามันเป็นตัวแจกฟรีมันมันมันเป็นโคลาโบที่หาได้แล้วก็จริงแต่ว่ามัน
มันกาก
ก็กากกว่าทุกตัวอะ
<laughs> มันกากมันอาจจะไม่ มันก็มีตัวโคลาโบที่มันแจกฟรีแล้วมันก็ไม่ได้กากขนาดนั้นนะผมก็อย่าสบประมาทตัวแจกฟรีก็อย่างนี้ก็ว่าได้นะผม ซึ่งเอ่อฮินาตะเนี่ยส่วนตัวผมมองผมก็มองว่าชูนะเนี่ยน่าจะเป็นตัวแจกฟรีนะเพราะว่ามันอยู่ทางซ้ายสุดแล้วแบบทางซ้ายมีสามตัวทางขวามีแค่สองตัวไง <laughs> โอเคครับผมแล้วอย่างต่อมาเนี่ยคือคุณเบลคิดว่าตัวอะไรเป็นคู่เทพที่มันจะสามารถทำเป็นร่างเก้าดาวได้ครับผมคือแน่ๆเนี่ยลิริมูรุแน่นอนที่จะต้องทำเป็นก้างเก้าดาวได้และอีกตัวหนึ่งคุณเบลคิดว่าเป็นตัวอะไร
เขาอะ เขาอยากให้ เดียบโรเป็นอีกตัวหนึ่ง แต่จากความสำคัญนะ
อือฮะ
คุณคุณทุกคนน่ะพูดง่ายๆว่าทุกคนที่ดูคลิปคุณน่ะก็คงจะรู้แล้วว่า มันก็ต้องเป็น เบลโดล่ามันแบบเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ทำพันธสัญญาเพื่อนรักกันน่ะ
อ่าแต่ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่เวลโดล่าก็ได้นะผมอาจจะเป็นฮินาตะนะเพราะว่าแบบไม่รู้ดิมันยืนใกล้กันหรือเปล่า <laughs> แต่ส่วนตัวผมเนี่ยมีคิดมีโอกาสว่าอาจจะเป็นฮินาตะก็เป็นไปได้นะผมเพราะว่าฮินาตะเนี่ยมันดูแบบเออดูมีอะไรแบบลึกลับนะผมเวลโดล่าเนี่ยก็มองว่าน่าจะน่าก็น่าจะเป็นไปได้เหมือนกันนะผมมาแล้วอย่างต่อมาที่เราทำการคาดเดากันนะผมนั่นก็คือเอ่อตัวไหนธาตุอะไรยังไงคุณเบลคิดว่ายังไงบ้างฮะ
เริ่มจากซ้ายสุดเลยนะ
อ่าเริ่มจากซ้ายสุดชูนะ
เขาว่าชูนะเป็นธาตุไฟ รู้จักลักษณะการใช้มันจะเป็นแบบออร่าสีชมพูชมพูอะใช่ไหม
อ่าฮะก็ดูดูเป็นธาตุไฟดีอ่ะส่วนตัวเขาก็เออเห็นด้วยเห็นด้วย
อืม ส่วนฮินาตะก็อาจจะเป็นธาตุน้ำเพราะว่า เขาเขาลังเลว่าธาตุน้ำหรือธาตุไม้ว่าฮินาตะ
อืมเขาก็คิดว่าน่าจะเป็นสองธาตุนี้เหมือนกันละมั้งนะ
อืมใช่ส่วนริมูรุเราก็รู้อยู่แล้วนะว่าเป็นธาตุน้
ใช่เพราะว่าตอนล่างที่มันเป็นสลามมาเนี่ยมันเป็นธาตุน้ำต่อมาเนี่ยมันก็จะเป็นธาตุน้ำเหมือนเดิมนะครับผม
ำส่วนเวลโดล่า
เวลโดล่า
ยังไงก็ต้องไฟ ไฟแน่นอน
อ่ะเวลเวลโดล่าดูมีไฟเหรอฮะ <laughs> เวลโดล่าดูมีไฟ
ก็นี่ไง แบบใช้แบบถ้าถ้ามันเป็นมังกรถ้าคนพูดถึงมังกรผู้คนก็จะนึกถึงแบบ ไฟไงจริงมา
อ่า แล้วตัวสุดท้ายนะฮะเดียโบคุณเวลคิดว่าเป็นธาตุอะไร
เดียโบรเหมือนฮินาตะไม่ธาตุไฟก็ธาตุไม้
อ่าโอเคถือว่าเป็นการคาดเดาที่ว่าดีนะครับส่วนเอ่อสายของ Ranger เนี่ยผมคิดว่ามันจะเดายากยากยากนิดนึงนะครับไอสายไหวพริบสายพลังสายว่องไวเนี่ยซึ่งส่วนตัวผมยังไม่ขอคาดคะเนไว้ละกันนะเพราะว่าคุณเบลเนี่ยเพิ่งมีเออเพิ่งมาเล่นใหม่แล้วก็น่าจะยังไม่รู้เกี่ยวกับไอพวกนี้นะผมซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยก็คิดแบบเดียวกับคุณเบลเลยนะผมตามนั้นชูนะเนี่ยเป็นธาตุไฟนะฮินาตะเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นธาตุไม้ริมารุเนี่ยเป็นธาตุน้ำเวลโดล่าเป็นธาตุไฟแล้วก็เดียโบเนี่ยเอาเป็นธาตุไม้อีกสักหนึ่งตัวละกันนะโอเคซึ่งการคาดคะเนของคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ละกันนะครับถ้าท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยมีความคิดเห็นที่แบบตรงหรือไม่ตรงเนี่ยก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะผมแบบอยากอ่านแบบท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะผมเจอกันคลิปต่อไปไม่ว่าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมกดไลค์ติดตามด้วยนะบ๊ายบาย